คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะช่องป่าปอนนะครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน PG นะครับวันนี้เรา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 อยู่มันอยู่ใกล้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 ช็อกเกอร์นะครับนะ ก็โอเควันนี้ผมอยู่ในเกมอ่าวโลมาอะไรทุกอย่างนะครับอ่ะมา เกมนี้ผมบอกเลยก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นเกมที่ผมชอบมากนะ เป็นเกมที่ผมชอบมากนะอะไรวะเนี่ยลายคืออะไรอ๋อรู้แล้ว เป็นเกมที่ผมชอบมากนะครับเกมโลมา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 นะครับนะอ่ะไป เริ่มหมุนอัตโนมัติ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ก็เกมนี้นะครับ scatter ก็จะเป็นโลมามาช่องอ่าสองแล้วก็ช่องที่สี่นะ อ่ะโอเคนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับแม่งกดตัวโบงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มันตั้งค่าไงวะ เหมือนมันจะช้ามากเลยนะครับ ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวเออ เราก็โอ้โหร้อนแรงซะด้วยนะครับ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม อ่ะโอเคจัดไปวัยรุ่นบิ๊กกระจูนะครับนะ แม่งว้าวรัวๆเลยเว้ยเฮ้ยเบสสี่สิบนะครับ ต้องลุ้นโลมานะมันต้องมาสองช่องอ่ะเออเกมนี้นะครับ ก็มีคนขอผมมาเกมโลมาพลัสอะไรทุกอย่างนะ คือผมบอกก่อนนะว่ามันไม่มีนะค่าย PG นะโลมาพลัสอะไรนะ ผมไม่เห็นนะผมหากันโอ้โห มันอยู่มันอยู่มันอยู่ค่ายอะไรกันแน่เออผมหาไม่เจอนะโลมาพลัสนะใครขอมานะขออภัยจริงๆนะ อ่ะโอเคนะครับ คิดว่าไม่น่าจะรอดว่ะจริงๆนะ โอ้โหว้าวุ่นเลยเว้ย โลมานยังไม่มีมาเลยนะครับจังหวะนี้ <laughs> โอ้โห เฮ้ยโอ้โหยังไม่ใช่นะทุกคนโลมาขาดช่องที่สี่นะ คือมันต้องลุ้นให้โลมามาช่องที่สองกับช่องเออ เกือบสวยไปแล้วไหมล่ะ โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่แม่งเกือบสวยนะ อ่ะมาหมุนนะครับรู้สึกว่าจะหมุนห้ารอบนะครับ โอเคโอเค ถ้าได้ตัวโลมาหรือตัวแพงๆหน่อยนะปลาดีโม่นะปลาการ์ตูนนะมันก็จะ รู้เรื่องเลยแหละ สวย สวยงามครับพี่ทิศ อ่ะรอบสุดท้ายนะครับ ก็โอเคจะประมาณนี้นะฟรีเกมนะครับ โอ้โหเกือบขิดไปแล้วไหมล่ะนะครับนะ สองพัน กว่านะครับทุกคนอ่ะโอเคไปกันต่อนะครับ ขออีกรอบนึงเฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อะไรวะงง อะไรวะงง <laughs> คือโลมานะครับ scatter มันต้องมาประมาณนี้นะ ก็ลุ้นดีโม่อย่างเดียวนะครับสำหรับเกมนี้นะถ้าดีโม่มาห้าช่องนะครับผมบอกเลยนะว่าบันเทิง ต้องใช้คำว่าโอ้โหดีโม่ อัตราการจ่ายแม่งโหดมากเลยนะสำหรับเกมนี้เอาจริง อ่ะโอเคนะครับผมไปดูกันต่อนะขออีกรอบนึงขอดีโม่อีกรอบนึง อ่ะโอเคคิดช้าจังเลยนะครับผมวัยรุ่น ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเกมอะไรนะ เกมโลมาโลมาพลัสนะครับผมหาไม่เจอจริงๆนะเออ คนขอบอกมาว่าอยู่ในค่าย พี จี นะแม่งผมหาไม่เจอว่ะเออ โอ้โหยังไม่ใช่นะ ลุ้นพี่โลมาอย่างเดียวนะครับ รู้เรื่องนะครับ โอ้โหยังไม่มาว่ะ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครอยากดูเกมอะไรนะครับของค่ายอะไรก็คอมเมนต์มานะถ้าผมหาเจอผมก็จะทำให้ดูนะโอเครู้เรื่องนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองขยับขยับเบรกกันสักหน่อยดีกว่านะ เอ้าอยู่ยังไงวะเนี่ย อ่ะไปแปดสิบเลยนะไป ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ผมด้วยนะ โอ้โหว้าวรัวๆเลยนะครับเบสแปดสิบนะฮะ อ่ะโอเค จะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะวัยรุ่น <laughs> แม่งว้าวรัวๆเลย อ่ะโอเค ขอพี่โลมาอย่างเดียวนะ โลมาโลมาโลมาไม่มานะครับผมเออ แม่งพากไม่เป็นเลยเกมแนวนี้นะปกติผมจะอยู่แต่โลมานะ โอ้โหโลมาหายเลยนะครับวัยรุ่น วัดกันไปเลยนะว่าจะโดนหรือไม่โดนนะ เบสแปดสิบนะครับถ้ามาก็โอเคโชคดีไป แต่คิดว่าโอ้โหน่าจะโดนแบบโลมาแม่งหายเลยจริงๆ อ่ะโอเค ขอโลมาสักรอบหนึ่งดิ โอ้โห โอ้ย เรียบร้อยนะครับดูทรงแล้ว อ่ะโอเค โอ้โหโดนแน่นอนนะครับทุกคน โอ้โห อ่ะรอดมาได้ยังไงวะเนี่ยอ่ะเหลือได้สองหมุนนะ โลมาคือปาฏิหาริย์ของเรานะครับ โอ้โหยังไม่ใช่ว่ะเออ เรียบร้อย โอ้โห หวานเจี๊ยบนะครับ เอา โอเคตามนั้นนะครับทุกคนก็โดนอีกแล้วนะครับนะใครอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ไปต่อนะครับก็โดนเออบายบาย